เขาก็พูดตรงนะพูดตรงไปตรงมาแต่เราก็บอกว่าแบบมันไม่โอเคคือเราในฝั่งใจเราอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันเคยเป็นเรามาโดยตลอดแล้วพอวันหนึ่งมันจะไม่เป็นเราอ่ะเราก็รู้สึกรับไม่ได้เราก็ไม่โอเคเราก็ไม่สามารถที่จะให้ตรงนั้นได้กับเขา
อืม อืม
คือให้ได้ประมาณนึงมันไม่ใช่ทุกครั้งอะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าบางทีมันก็อยากไปเพราะเราให้เขาน้อยในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆอะไรเงี้ยในการที่จะ
พี่ฟังอ่ะพี่ฟังพี่ยังอึดอัดแทนเลยนัทพูดจริงๆ
อืม
Club Friday.
คนไม่มูฟออน
สายนี้คุณนัทค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนัทครับ
สวัสดีครับ
ค่ะนัทคะยังไงบ้างไหนซิเล่าซิเจออะไรมาบ้างคะ
เรื่องของผมนะครับก็คบกับแฟนมา9
ค่ะ
ปีครับผม
ฮะ
ก็คบมาตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมเลยคือ
ค่ะ
อืม
ผมอะจะโตกว่าเขาอยู่2 ปีเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เจอกันในอยู่ตั้งแต่โรงเรียนมัธยมอะครับแล้วก็
อืม
ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยก็คืออยู่ด้วยกันมาโดยตลอดหมายถึงว่า
อืม
เราเองอะในช่วงแบบเหมือนเป็นรักครั้งแรกด้วยแล้วก็
ค่ะค่ะ
ไม่ได้แบบมีเพื่อนมีฝูงอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรก็จะอยู่กับแฟนเป็นหลักเช่น
ครับ ฮะ
ไปกินข้าวไปเที่ยวไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตลอดระยะเวลาที่คบกันก็เหมือนใช้ชีวิตกันอยู่แค่นี้อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเขาเองก็เข้ามาในโลกของเรามากกว่าต้องบอกว่าแฟนเป็นผู้ชายอะนะครับ
ครับฮะ
ค่ะ
เพราะงั้น ตัวเขาเองก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของแบบในช่วงแรกก็คืออาจจะไม่ได้อยากให้ใครรู้หรืออะไรแต่ตัวเราเองอะเราไม่ได้ต้องปิดเราอยู่ในบ้านที่เป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ค่ะ
เพราะงั้นคือไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยหรือกลุ่มเพื่อนกับครอบครัวเราอะไรเงี้ยคือเขาเข้ามาอยู่ในครอบครัวเราเลยอยู่กับเพื่อนเราเลยได้หมด
ครับ ฮะ
อืม
ด้วยความที่เราคบกันมานานนะครับแล้วด้วยความที่ผมโตกว่าเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับตัวผมเองอ่ะเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์นั้น
ค่ะ อืม
ในความหมายก็คือยกตัวอย่างเช่น ผมอยู่ม.ปลายเนาะตอนนั้นเขาก็จะอยู่ช่วงประมาณม.ต้นจนเขาขึ้นม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความแบบว่าเฮ้ยไม่อยากให้เขาเรียนสายที่เขาต้องเรียนอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันในสมัยนั้นมันก็จะเป็นฟีลแบบว่า
อืม อืมอืม
ถ้าเลือกสายนี้จะต้องเลิกเย็นกว่าปกติแล้วเวลาของฉันจะหายไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เพราะงั้นสุดท้ายคือเขาก็ต้องแบบโอเคเขาก็ไม่ได้เรียนสายนั้นก็คือไปเรียนสายที่มันเลิกเรียนได้เร็วอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็แบบเฮ้ยเขาก็คิดหนักในช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ยนะครับก็แต่สุดท้ายเขาก็เลือกตามที่เราแบบต้องการอยากให้เขาเป็นอะไรเงี้ยเหมือนเราเชฟเขามาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม ครับ
ค่ะ
ในระหว่างทางเราก็มีประเด็นแบบนี้แหละครับว่าแบบเฮ้ยฉันไม่เคยอยู่ในโลกของเธอเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เขาก็พยายามที่จะพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วเขาก็ โอเคนะเขาจะค่อยๆแบบพัฒนาความสัมพันธ์มันไปเรื่อยๆโดยเริ่มต้นจากพาเราไปเจอเพื่อนเขาบ้างอ่ะ
ครับ
คือเหมือนว่าเขาก็เริ่มยอมรับตัวเองมากขึ้นแบบจากที่ปิดว่าแบบไม่ให้ใครรู้เราก็ได้ไปเจอเพื่อนเขาบ้าง
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ก็ถึงจุดนึงพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยเขาตัดสินใจบอกแม่เลยว่าเขามีแฟนเป็นผู้ชาย
ค่ะค่ะ
อืม
คือแม่ก็ช็อกไปแต่เขาก็แบบอยากให้เรามั่นใจว่าเฮ้ยเขาจริงจังกับเรามากๆนะ
เออ
แบบ
ครับ
ค่ะ
ถึงกับบอกแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ เขาอยากจะมีชีวิตอีก part หนึ่งที่เขาอาจจะไม่เคยรู้เลยก็ได้อะในตอนเรียนที่ผ่านมาหรืออะไรเงี้ยที่เขาไม่เคยทำอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งเราเขาก็พูดตรงนะพูดตรงไปตรงมาแต่เราก็บอกว่าแบบมันไม่โอเคคือเราในฝั่งใจเราอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันเคยเป็นเรามาโดยตลอดแล้วพอวันหนึ่งมันจะไม่เป็นเราอ่ะเราก็รู้สึกรับไม่ได้เราก็ไม่โอเคเราก็ไม่สามารถที่จะให้ตรงนั้นได้กับเขา
อืม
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 คือให้ได้ประมาณนึงมันไม่ใช่ทุกครั้งอะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าบางทีมันก็อยากไปเพราะเราให้เขาน้อยในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆอะไรเงี้ยในการที่จะ
พี่ฟังอ่ะพี่ฟังพี่ยังอึดอัดแทนเลยนัทพูดจริงๆสิ่งที่นัททำมันคือเหมือนกับคือเราเป็นคนรักแต่น้องกำลังเป็นเจ้าของชีวิต
อืม ครับ
ซึ่งพี่ถือว่าการคบกับแฟนมาถึง9ปีแฟนหนูใช้ความอดทนหนักมากนะ วันนี้ความสบายตัวของคนที่มีความรักคือฉันได้เป็นตัวของตัวเองแต่ได้มีความสุขกับการยืนข้างๆคนที่ฉันรักแต่ตอนนี้นัทกำลังเข้ามาเหมือนเป็นลมหายใจของเขาทั้งหมด
อืม
โดยที่เขายังไม่ได้บอกเลยว่านัทช่วยมาหายใจแทนน่ะ แต่นัทกำลังแทนเขาไปทั้งหมดแล้วคิดดูนะคนหนึ่ง9ปีที่เขาไม่ได้มีโอกาสเลือกสิ่งที่เขาชอบเลยอ่ะ
อืม
พี่ก็เลยแอบเดาว่าแล้ววันหนึ่งเขาก็ไม่ทนใช่ไหมอ่ะ
ใช่พอเขามาแบบนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ให้ไม่ได้ใช่ไหมเราไม่ให้
ค่ะ
เขาก็โอเคเขาก็ตัดสินใจว่าเขาใช้คำว่าขอออกจากความสัมพันธ์นี้
อืมค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาไม่รู้เลยว่าในอนาคตอะเมื่อไหร่ที่เขาจะได้ทำสิ่งนั้นหรอตอนอายุเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
เพราะเราโตมาด้วยกันจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็โอเคด้วยอาจจะทิฏฐิหรือด้วยอะไรอีโก้หรืออะไรก็ตามเราก็โอเคออกจากความสัมพันธ์ก็คือแยกกันตอนนี้มันผ่านมาก็คือ5
อืมอืม
เดือนแล้วจากปลายปีที่ผ่านมา
อืมอืม
คือเราไม่สามารถที่จะ ตัดขาดจากกันได้เลยอะครับคือผมก็บอกเขาเลยว่าเฮ้ยอยู่ได้นะจนกว่ายูจะพร้อมที่จะออกไปคือเพราะว่ามันจะมีปัญหาอย่างอื่นที่เขาไม่สามารถกลับไปอยู่บ้านได้ด้วยคือเขาก็ต้องหาที่อยู่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับครับ
คือผมก็บอกงั้นอยู่จนกว่าจะพร้อมได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบยังอยู่กันแบบเป็นเพื่อนเรื่อยมาประมาณเดือนหนึ่งแต่เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอึดอัดเพราะมันความเป็นเพื่อนมันก็เหมือนเรารู้สึกแบบถูกเอาเปรียบอะแบบเฮ้ยเขาก็อาจจะกลับบ้านดึกไปเที่ยวคือเหมือนเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วแต่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ
อืม อืมอืมอืม
อืมค่ะ
เราก็เลยบอกเขาว่าแบบคงจะไม่ได้แล้วเพราะเราไม่สบายใจแล้ว
เออ
อืมๆค่ะ
เขาก็โอเคเขาก็ไปหาที่อยู่ใหม่เขาก็
อืม
ย้ายออก
ครับ
พอย้ายออกเนี่ย เขาก็มีวนเวียนกลับมาบ้างครับแบบอาทิตย์นึงแล้วเขาก็กลับมาแบบรู้สึกว่าการอยู่โดยที่ไม่มีเราเนี่ยมันยากสำหรับเขา
อืม
เพราะที่ผ่านมาเราคอยชี้ทุกอย่างแล้วแบบอย่างเช่นจะหาอะไรกินเขาก็ไม่เคยทำเองเราเป็นคนหาให้ตลอดเขาก็มาบอกว่ามันยากอะไรเงี้ยในขณะที่เราเองอ่ะมันก็ยากเหมือนกันในแบบที่เราก็ต้องอยู่คนเดียวมันก็จะเป็นแบบเนี้ยอยู่เสมอเช่นเขาก็กลับมาแบบขอแบบคิดถึงขอกลับมาอยู่ด้วย
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
คืนนึงได้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ในขณะที่เราเองบางทีแบบเราป่วยเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเขาก็จะยังมาแบบมาเป็นเหตุให้เขามาค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ยังดันกันอยู่แบบเนี้ยมา5 เดือนล่าสุดอันนี้เลยครับผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลคือเขาก็มาเฝ้ามาดูแลจนหายเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เขากลับไป
อืมอืม อืม
เขาก็ยังไลน์มาทุกวันว่าแบบเฮ้ยคิดถึงนะไว้มีโอกาสเขามาหาได้มาหาอีกได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่คือเราก็ไม่ได้เข้าไปอ่านแหละเพราะเราก็อยากจะทำใจของเรา
ค่ะ อืมค่ะก็ไม่แปลกอีก9 ปีเชียวนะถูกไหมแต่คราวนี้เนี่ยพี่แค่รู้สึกว่านัดเองต่างหากที่ดูยึดติดกับอะไรบางอย่างจริงๆความสัมพันธ์มันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะคะถ้านัดรู้สึกว่าก็ถ้าคนเรารักกันไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นเจ้าของชีวิตกันเลยเขาก็จะมีสิทธิ์ในการทำอะไรก็ตามอย่างที่เขาฝันเขาเป็นแค่คนที่มีความสุขในการอยู่ข้างๆเราแต่นัดเองเป็นการกลับรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนฉันต้องทำตามสิ่งที่ฉันขีดเอาไว้ทั้งหมดสิ
อืม
ถ้าไม่งั้นก็จงออกไปจากชีวิตแล้ว มนุษย์เรามันมีความเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งคือมันก็มีความผูกพันพี่กลับรู้สึกว่าน้องคนนั้นดูมีความเป็นธรรมชาติกว่าอีก เดี๋ยวมาอยู่ด้วยหนึ่งคืนนะคิดถึงอ่ะก็คิดถึงไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเกลียดนัด
อืม
แต่แค่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยชอบตัวเองตอนอยู่กับนัดเหมือนเขาไม่ต้องใช้อะไรในการคิดเลยไม่ต้องเลือกอะไรเลย ซึ่งที่พี่ว่าชีวิตของมนุษย์ความสุขและสีสันหนึ่งในชีวิตคือการได้เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะ
ครับ
อืม
เฟซมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ relationship ของนัทไม่มีปัญหานะแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาคือนัทสร้างเงื่อนไขให้เกิดปัญหาเอง
อืม
จริงๆแล้วเขาก็ยังรักนัทอยู่เขาก็ยังผูกพันยังอยากจะดูแล
ค่ะ
อยู่แต่ว่านัทกลับไม่ชอบเงื่อนไขอันใหม่ที่เราไม่สามารถเข้าไปควบคุมชีวิตเขาได้แล้วรู้สึกว่าเวลาที่เราเสีย control เราเสียความ มั่นคงเสีย security บางอย่างไปซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ healthy ที่สุดคือความสัมพันธ์ที่เราอยู่กับใครแล้วฉันได้เป็นตัวของฉันเองในแบบเวอร์ชันที่ดีที่สุด
อืม
ฉันได้เป็นตัวของฉันเองนี่เป็นพื้นที่ที่ฉันปลอดภัยจังเลยฉันได้เป็นตัวของฉันเต็มที่แล้วเธอก็รักฉันแบบที่ฉันเป็นนี่คือความสัมพันธ์ที่ดีเวลาที่นัท
ค่ะ
dominate คนมาตลอดทั้งชีวิตนะครับและคิดว่าเนี่ยถ้าเธออยู่ในกรอบเนี่ยฉันจะไม่เจอเรื่องเสียใจนี่คือสิ่งที่นัทห่วงตัวเองมากกว่า
อืม
เพราะเธอต้องอยู่ในกรอบฉันสิเธอต้องอยู่ในกรอบฉันเธอต้องทำแบบนี้เธอต้องเรียนที่นี่เธอต้องเลือกที่ทำงานแบบนี้แต่ปรากฏว่าชีวิตจริงอะนัท คนเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตถ้าวันหนึ่งเธอไม่อยู่เธอ train ให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้ตลอดทั้งชีวิตอะเขาจะอยู่ยังไง
อืม
หรือว่าวันหนึ่งเรายังอยู่ด้วยกันเลยนะแต่ฉันหมดความสามารถในการตัดสินใจเขาจะทำยังไงต่อ
ค่ะ
นึกออกป่ะอย่างเช่นฉันติดเตียงเธอต้องทำยังไง
อืม
ทำไมเราไม่ทำให้เขาเป็นศักยภาพของเขาที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าวันหนึ่งเนี่ยพอเขาได้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดได้เลือกช้อยส์ของเขาแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วบังเอิญเขาไม่เลือกเรา
อืม
นั่นก็ช่วยไม่ได้นั่นก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ฟังมานัดทำขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง
อืม
แต่ว่าไม่ได้ทำให้เขาเติบโตแล้วก็เราไม่ได้โตไปด้วยกันอะนึกออกปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมเป็นอย่างนั้นแหละครับ
เออ
เราเคยยืนแล้วเราก็ร้องไห้เพราะเราไม่รู้จะเลือกอะไรให้เขาแบบเราไม่รู้จักเขาเลยอะในขณะที่เขาสามารถเลือกให้เราได้เลยเพราะเขารู้ว่าเราชอบอะไร
เออ
อืม
เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเสียดุลสุดๆนะลองดูนะพี่เชียร์นะลองดูนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ได้เลยขอบคุณมากค่ะ
ลองปรับตัวนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
คนไม่ move on.